ขออนุญาตนะครับ คือผมผมเปิด
ได้
TikTok ดูแล้วก็มีคนนำบทสวด จักรพรรดิไปไปดัดแปลงเป็นทำนองของดนตรีใส่ทำนองเพลงเข้าไปแล้วนี้ถ้าเราจะสวดตามทำนองนั้นเราบาปไหมครับ
ก็ได้ ไม่ไม่เป็นไรฮะ บทสวดก็คือ มันเป็น มันเป็นคลื่นที่จะเข้าไปถึงความรู้รู้สึกของบทสวด เหมือนเราร้องเพลงอ่ะ แต่ถ้าเราร้องเพลงละเราเข้าเข้าถึงเนื้อของเพลง ความรู้สึกของเพลง แต่ถ้าเราสวด สวดจักรพรรดิหรือ ไตรสรณาคมแล้วสวดบ่อยๆมันก็จะเข้าไปในเนื้อคือความหมาย มันเป็นความรู้สึก นั่นนะตรงนั้นนะเอามาเป็นประโยชน์ได้ตรงนั้นแหละ เหมือนคนเล่นอาคมมันแหละ คนโบราณเขาเล่นอาคม จิตกับอาคมต้องเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อเดียวกัน เปอร์เซ็นต์เยอะ ถึงจะใช้ประโยชน์ได้ ก็เหมือนเราอยู่กับจักรพรรดิอ่ะอยู่กับไตรสรณาคมอ่ะอยู่บ่อยๆเนี่ย มันก็เกิดความเคยชิน สิ่งที่สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็จะรู้ เพราะใน ไตรสรณาคมมันมีทั้งโลกธรรม มีสองคลื่นนะมีโลกมีธรรมด้วย เพราะกว่าท่านจะเป็นพุทธ ธรรมสังฆะท่านก็เป็นอย่างเราเนี่ยแหละ เกิดมาอย่างเราเนี่ย พอท่านรู้ท่านก็ เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิด ท่านก็เลยต้องฝึกไง เพราะฉะนั้นคนโบราณเขาถึงสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนไง เขาสวดทำไมอ่ะเขาต้องการให้คลื่นจิตเนี่ยเข้าเปลี่ยนคลื่นจากทางโลกไปหาพระไง ใช่ไหมเออเวลาเขาออกจากร่างเนี่ยเขาก็ต้องนึกถึงพระละ เพราะความเคยชินเขาทำทุกวันไง มันก็ปิดอบายภูมิท่านบอกมันไม่มันไม่ลงข้างล่าง มันก็จะไปข้างบน ระหว่างมนุษย์ ข้างบนมนุษย์ข้างบน เนี่ยที่เราเขากราบพระทุกวันนะ สวดมนต์ทุกวันนั้นแหละ